เอ เอส เอ็ม อาร์ กล่องนาฬิกาป๊าป๊า
เอ้ยเป็นไงบ้างวันนี้ ว่าดีรอพ่อดีใจไหม
พ่อดีใจ
สั่งมาจากเมซอน เรามาดูกันนะ แต่นั่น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  เรามานานมากเลย ตื่นเต้นยังไงก็ไม่รู้ เฮ้ย ฮึบฮึบ เฮ้ยโชว์ด้วยโชว์ด้วยโชว์ด้วยอะไร
นาฬิกา
เอ้ยไม่ใช่มันคือ Amazfit Helio Strap นี่สายแต่สายมานานแล้วนะลูก
ใช่
สายมาหลายวันแล้วนะ
แกะอย่างนี้
ฮะ ฮะ สั่งตั้งแต่วันที่หกอะลูก
แกะได้แบบนี้เลยปะ
เดี๋ยวพ่อแกะให้เดี๋ยวพ่อดูให้ เดี๋ยวพ่อดูให้ Helio Strap ครับผม อืม แกะว่ะ
น่าจะฉีกตรงนี้ไปเลย
อืม อืม
นะคะแม่
ไอ สายรัดแขนมาถึงตั้งแต่วัน กำหนดการบอกว่ามาถึงยี่สิบเอ็ดแต่จริงๆมาถึงตั้งแต่วันที่สิบหก
ใช่
อันนี้กำหนดการบอกว่าเราถึงยี่สิบเก้า แต่มาถึงมาวันนี้วันที่เท่าไหร่นะยี่สิบสามวันปิยะพอดี เฮ้ย ดีใจจัง ไอ้มาดิมาดิดึงมาดูดินี่ ดึงออกมาดึงออกมา ดึงออกมา ได้ปะดึงได้ปะ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
นี่แหละ มันคือสายรัดออกกำลังกาย
ว่าจะ
อืม
ไม่ใช่
อืมตัวเรือนเล็กนิดเดียว
นี่
Amazfit ครับ
นี่
อันนี้คืออะไรที่ชาร์จลูก
ที่ชาร์จ
ที่ชาร์จ
Baby shark ชุกชุกชุก
ที่ชาร์จไม่ใช่ Baby Shark มันคือที่ชาร์จลูกไม่ใช่ Baby Shark โอ้พ่อก็เกือบตบมือไปแล้ว Baby Shark อะไรนะ อืม
นี่คือคู่มือ
อืมนี่คือคู่มือนี่คือ นี่สายรัดแขน
อืม
มาก่อนใครเลย
มาดูคู่มาดูเครื่อง
แต่เขาก็มาดีนะดูนะ
ใช่
นี่
อันนี้ก็จะเป็นสายรัดที่เขาแถมมาให้
อันนี้ที่พ่อซื้อมา
แถม
ไม่แถม แถมอีกแล้วเหรอลูก แถมเหรอแต่ว่ามันเปิดเครื่องไงวะ
อันนี้เขาก็แถมมาอันนี้คือ
แต่มันใช้ยังไงเนี่ย
ไหน เดี๋ยวลองดูให้ปะ
แป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยว
ทำแบบนั้นแหละ
นี่
อันนี้คือเบบี้ชัก
Baby Shark เหรอ Baby Shark เธอเธอเธอ อืม
ส่วนอันนี้คือกล่องมันกล่องมามาสวยมาก
อืม
นี่ที่ใส่กล่องเขาทำมาให้อย่างดี แต่ส่วนนี้ทำมาให้อย่างดู
อยากดู <laughs> มีอยากดูกับอยากดีด้วยนะ เออ เออ
อันนี้เขาแพ็คว่าอย่างดี อันนี้เขาแพ็คว่าอย่างดู
เออ เออ เออ
ส่วนอันนี้เขาเรียกว่าสวยส่วนอันนี้เขาเรียกว่าหัวล้าน
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว เพราะว่ามันต้องอยู่อย่างนี้ว่ะ แต่ดูกันนะว่ามันจะเข้ายังไง
อันนี้เขาเรียกว่าคัตเตอร์ อันนี้เขาเรียกว่าคัตตู้
อืม อืมพอใส่ได้แล้ว
อันนี้เขาเรียกว่าชุด อันนี้เขาเรียกว่าบันเทิง
อืม แต่เพราะว่ามันต้องชาร์จก่อนแน่เลย มันน่าจะไม่มีแบตมาแน่เลย
อันนี้เขาเรียกว่าเต็นท์ อันนี้เขาเรียกว่าหัวเต็นท์
อืมฮึ อืมฮึ
ชาร์จก่อน
โอเคเดี๋ยวเราลองไปชาร์จแล้วทิ้งกันมากันนะครับ ไปปิดก่อนเร็ว เสร็จแล้วทำไงต่อ
บ๊ายบาย อรุณสวัสดิ์
อะไรนะ
อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์คืออะไร
สวัสดีตอนเช้า